การศึกษา สิ่งสำคัญที่ไม่อาจมองข้าม ที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับ เสริมสร้างความรู้และต่อยอดให้ชาวมานิ มีอนาคตที่ดีขึ้น ไม่ต่างจากประชาชนธรรมดาทั่วไป ได้รับความรู้ ได้รับมิตรภาพที่ดี จนเกิดเป็นสังคมที่น่าอยู่ มานิ กลุ่มคนที่พร้อมจะเปลี่ยนไปตามโลก ปีพุทธศักราช 2563 มีนักเรียนมานิทั้งหมด 13 คน เริ่มเรียนตั้งแต่อนุบาล 3 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในการจัดการเรียนการสอนจะเรียนรวมกับนักเรียนปกติ เพื่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตร่วมกัน ระหว่างนักเรียนมานิกับนักเรียนทั่วไป เพื่อให้นักเรียนมานิมีทักษะในการใช้ชีวิต เรียนครบทุกวิชา และได้รับประสบการณ์ทั้งหมดเท่ากับนักเรียนทั่วไป
ซึ่งครูคิดว่าในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ที่เอานักเรียนมานิซาไกมาเรียนก็ครูคิดว่ามีประโยชน์มากค่ะทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตระดับคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น แล้วก็สามารถทำให้ครอบครัวของเขารวมทั้งต่อไปในอนาคตก็คือชีวิตของเขาก็คงจะไม่ต้องอยู่แบบที่เขาเรียกว่าชาวป่าค่ะก็อาจจะเป็นชีวิตที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ
ความเป็นอยู่ของเด็กๆชาวมานิภายในโรงเรียนมีความสนิทสนมกับเด็กทั่วไปได้ง่าย เพราะชาวมานิเป็นมิตรและชอบเข้าสังคม เด็กๆทั่วไปก็ชอบที่จะเล่นกับชาวมานิ ไม่มีปัญหาเรื่องภาษา ชาวมานิพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้นักเรียนทั่วไปกับนักเรียนมานิไม่มีปัญหาในด้านการเข้าหากัน
เจอครั้งแรกรู้สึกเขินแล้วก็อายแล้วก็คิดว่าจะเข้ากันร่วมกันไม่ได้ เพราะว่านึกว่าเขาจะพูดภาษาเหมือนเราไม่ได้ค่ะ ตอนเรียนด้วยกันมีความสุขแล้วก็ได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็ได้เล่นกันเยอะด้วย แล้วก็มีความสนิทขึ้นมากค่ะ
นักเรียนมานี้นะคะ คือแรกๆบอกตั้งแต่ทีแรกว่าแรก ๆ ก็ไม่กล้าพูดกล้าคุย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพูดมากครูถามอะไรแล้วก็ตอบนู่นนี่บางทีแย่งกันพูด
ด้านการศึกษา มีทุนสนับสนุน ทุนการศึกษาของชาวมานิ นอกจากจะช่วยในเรื่องของค่าเล่าเรียนแล้ว ยังได้ซื้อเสื้อผ้านักเรียน รองเท้านักเรียน อาหารการกิน และรวมไปถึงได้มอบทุนการศึกษาแก่ผู้ปกครองของนักเรียนมานิ เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีกด้วย
ถึงนั้นเด็กได้เรียนรู้ได้การเรียนให้รู้จักตัวเองให้ดูได้คนเด็กในป่าเด็กในเมืองเขาได้เด็กในป่ามันได้รู้ว่าไปตึงไปได้พบได้ไปพบที่ม่านได้ไปโบกตรงนั้น ได้รู้ตรงนั้น
กลุ่มคนชาวมานิมีที่อยู่อาศัยบนเทือกเขา อยู่กันเป็นกลุ่มประมาณ 30-40 คน มักจะหาของป่ากินเพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอด แต่วิถีชาวมานิปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงและได้มีการพัฒนาทางด้านภาษาและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้เด็กๆชาวมานิทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง
จุดเริ่มต้นก็เริ่มจากเข้าไปเที่ยวชอบไปเที่ยวไปสัมผัสแล้วเอาของไปบริจาคให้พวกเขานะครับก็ได้เล็งเห็นว่าเด็กๆนะครับเขาก็คือเขียนชื่อตัวเองก็ไม่ถูกอะไรเขาไม่มีการศึกษานะครับใช้ชีวิตอยู่ในป่าแต่วันนั้นก็เห็นว่าเขามีบัตรประชาชนพอเราเห็นบัตรประชาชนคิดว่าเขาก็คือเป็นคนไทยคนหนึ่งควรได้รับสิทธิความเท่าเทียมไม่ว่าจากการรักษาพยาบาลเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาอะไรทุกๆอย่างเขาควรได้รับสิทธินะครับ
กลุ่มคนชาวมานิเผชิญกับข้อจำกัดด้านความมั่นคงและการลดลงของทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ชาวมานิแต่ละกลุ่มมีวิถีการดำรงชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งกลุ่มที่ดำรงวิถีชีวิตดั้งเดิมในการอาศัยอยู่ในป่าลึก หรือกลุ่มที่มีการตั้งถิ่นฐานกึ่งถาวร และกลุ่มที่ตั้งถิ่นฐานถาวร ชาวมานิจึงควรได้รับการศึกษาเพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จากนี้สืบไป